สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมา พูดคุยกันเรื่องการเพาะเมล็ด นะครับ การเพาะเมล็ด พืชผักไฮโดรโปนิก เราจะต้องเริ่มจาก คัดเลือกเมล็ด เพื่อจะมาเพาะนะฮะ วันนี้เราจะใช้เมล็ดทั้งหมด 6 ชนิด นะครับ เริ่มจาก ตัวแรก Four Season นะฮะ แล้วก็ไล่มาเป็น Ruby ตัวที่ 3 เป็น Green Butterhead ตัวที่ 4 เป็น Red Butterhead ตัวที่ 5 เป็น Iceberg แล้วก็ตัวที่ 6 ตัวท้ายเป็น Green Salad Bowl นะฮะ ทั้ง 6 ชนิดเนี่ยเราก็จะเอามาใส่ วันนี้เล่น mix เลยแล้วกัน เอามารวมกันใน ถุงซิป ถุงซิปก็หาง่ายๆ ถุงใส่ยานี่แหละฮะ นะครับ เอาเมล็ดทั้งหมด ใส่ในถุงซิปนะครับ เพื่อที่จะกระตุ้นการงอกหรือเรียกว่า หยุดการพักตัว ทฤษฎีบอกว่าอุณหภูมิประมาณ 4 องศา แต่เราคง ไม่อะไรมากมาย เราก็คงกล่าวว่า เอาไปเข้า ในช่องฟิสแล้วกัน ช่องฟิสในตู้เย็นเราเนี่ยฮะประมาณ 1-2 ชั่วโมง เดี๋ยวตามมาดูกันนะครับ